ถัดจาก 7 สิงหาคมจะเป็น 14 สิงหาคมคราวนี้เป็นคดีท่านนายกกรณีแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานมีข่าวบอกว่าบางคนเนี่ยนะครับเขาจ้องตาเป็นมันมากกว่านักยิงปืนในโอลิมปิกที่กำลังจ้องเป้าซะอีกว่าถ้าท่านนายกเศรษฐาไม่ได้ไปต่อเป็นจังหวะลั่นกระสุนเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าเมื่อท่านนายกเศรษฐาไม่ได้ไปต่อครม.ต้องพ้นสภาพไปโดยปริยาย
ครับ
นะครับพอพ้นสภาพปั๊บอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอืม
ก็ถ้าท่านนายกเศรษฐาไม่อยู่
ครับ
ก็ต้องเป็นคนอื่น
ครับ
แคนดิเดตตัดก้าวไกลทิ้งเลย
อืม
แคนดิเดตที่เหลือใครเหลือคุณอนุทินเหลือคุณชัยเกษมเหลือคุณอุ๊งอิ๊งเหลือบิ๊กป้อมใช่ไหม
ครับ <laughs> อย่าลืมอย่าลืม
ฮะก็เลยไม่รู้เลยนะครับว่าอะไรนะหลัง14สิงหาป่าจะล้อมเมือง
อืม
หรือเมืองจะลุกเข้าไปป่า
นี่แหละ <laughs> ทีนี้เราอย่าไปประมาท
ครับ
คือบางคนบอกโอ้เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าคนที่เป็นอยู่เขาจะยอมเหรอแล้วเขาพรรคคุณแค่40เสียง
พรรคหนึ่งเขา100 กว่าเสียงพรรคหนึ่ง7พรรคหนึ่ง40เสียงจะเอาข้าม2พรรคเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ทีนี้คืออย่างนี้ครับมันมีอยู่2อย่างคือว่าแคนดิเดตคุณไม่พร้อม
ครับ
อย่างพรรคเพื่อไทยคือสมมุติว่าถ้ามันจะไหลไปถึงลุงได้เนี่ยพูดตรงๆนะมันก็ต้อง1แคนดิเดตคุณไม่พร้อม
ครับ ครับ
คุณชัยเกษมแคนดิเดตอีกคนหนึ่งอาจจะยังมีปัญหาสุขภาพอยู่หรือเปล่าถึงแม้จะมีข่าวบอกว่าตอนนี้ท่านไปตีกอล์ฟแล้วนะ
เห็นบอกอาการดีขึ้นนะครับ
คุณอุ๊งอิ๊งอยากมาเป็นตอนนี้ไหม
โอ้โห
สถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
วันก่อนผมไปกินก๋วยเตี๋ยวผมคิดว่าคุณอ๋องก็คงไปคุยกับคนเหมือนกันแหละมีคนแม่ค้าถึงขนาดบอกว่าโอ้โหนี่ไม่เคยเงียบขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่ขายมานะ
ใช่วันก่อน
เงียบจริงๆ
ผมไปคุยกับบรรณาธิการด้านเศรษฐกิจเขาบอกว่าในเมืองคุณอ๋องว่าเป็นแบบนี้นะออกไปต่างจังหวัดเงียบยิ่งกว่าในเมืองอีกฮะ
ครับ นี่นะฮะ
จังหวะนี้อาจจะไม่เหมาะถ้าเกิดจะส่งคุณอุ๊งอิ๊งลงสนาม
ครับ ใช่ใช่
เอานะยังมีคุณอนุทิน แกไปตีกอล์ฟกันมาแล้วด้วยนี่ฮะ
<laughs> ทีนี้คุณอนุทินเนี่ยอยากจะมาเป็นจริงหรือเปล่าในจังหวะเวลานี้ก็มันอาจจะเป็นเหตุผลคล้ายๆคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าชีวิตทางการเมืองยังมีอีกยาว สมมติถ้ามาพลาดครั้งนี้ครั้งหน้าก็อาจจะไม่ได้แล้วนะแต่คุณเป็นได้ช่วงสั้นๆ
ครับ อ๋อ
เราลองไปย้อนดูการ พลิกขั้วหรือล้างไพ่ใหม่แล้วกลับมาเป็นเนี่ย
ครับ
อย่างเช่นตอนคุณอภิสิทธิ์ ก็ไปได้รอบเดียวนะ
ฮะ อ๋อมันเป็นจังหวะ
ทางที่อนาคตทางการเมืองยังไปได้อีกไกลนะจริงๆแล้ว
โอ้ถ้าพี่ก๊อฟพูดแบบนี้นะในจังหวะเศรษฐกิจแบบนี้เหมือนถ้าเกิดลุงป้อมได้เป็นเหมือนจะรับเผือกร้อนแล้วก็เข้ามาแก้ปัญหาขี่ม้าขาวเลยนะ
นี่ คืออันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งแต่มันมีอีกเหตุผลหนึ่งผมฟังมาจากคนใกล้ชิดลุงป้อมเหมือนกัน
ครับ ครับ
ว่าจุดแข็งของลุงป้อมคืออะไรฮะ
ใจถึงรองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงหรือเปล่า
ความสามารถอะไรก็ ความสามารถอะไรก็ท่านก็มีแต่สิ่งหนึ่งก็ที่ท่านเหนือกว่าทุกคนเลยแคนดิเดตทุกคนเลย
ฮะ ครับ
คือท่านโค้งสุดท้ายแล้ว
อ๋อคือถ้ามาแล้วเผชิญกับเรื่องของเศรษฐกิจทั้งเศรษฐกิจโลกความขัดแย้งตะวันออกกลางไม่รู้จะยังไงเลยตอนนี้เนี่ยแต่ถ้าลุงป้อมเป็นปุ๊บแล้วเกิดมีอะไรท่านก็คงไม่รีเทิร์นกลับมาเป็นนายกรอบสอง
ครับ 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 โค้งสุดท้ายแล้วฉะนั้นอะไรก็ได้
อ๋อ เป็นจุดที่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นจุดได้เปรียบเพราะท่านอื่นถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอนาคตทางการเมืองอาจจะอีกยาวไกลคุณอีกยาวไกล
จุดแข็งนะจุดแข็งนะ ใช่ ใช่
ถ้าจะมามีแล้วมาเป็นประเด็นว่าเศรษฐกิจอาจจะฟื้นยากตอนนี้เป็นความท้าทาย
ครับ
ลุงป้อมแต่นี่ต้องบอกเป็นคนใกล้ชิดลุงป้อมให้ข้อมูล
ใช่
โอ้โหอ่ะทีนี้ รัฐบาลเนี่ยท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าพอมีการพูดคุยกันว่า14 สิงหาคมจะเป็นยังไงบ้าง มันมีคำหนึ่งนะเมื่อก่อนเคยได้ยินรัฐบาลแห่งชาติแต่นี่ก็ใช้รัฐบาลรวมชาติแต่ก็งงว่าถ้าเกิดเป็นการปรับครม.ก็ใช้ปกติปรับครม.ปรับครม.
ครับ
ถ้ารวมเนี่ยมันฟังดูเหมือนมีใครมาเพิ่มอ่ะพี่ก๊อฟ
มีใครมาเพิ่มต้องมีคนออกด้วยหรือเปล่าครับ
เนี่ย <laughs> ปรับรอบนี้จะมีทั้งตัดมีทั้งเติมหรือเปล่า
นี่แหละฮะเราก็เลยมีต่อช่วง ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วกันนะฮะโผครม.นี่มาแรงเรียกว่ารัฐบาลรวมชาติ322เสียงนี่ต้องย้อนไปนิดหนึ่ง
ฮะ ครับ ครับ
ก็คือว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยตอนเนี้ยตอนเขาตั้งนะครับ
อืม ครับ
315 ปัจจุบันเหลือ314เพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขาโดนสอยไปคนหนึ่งโดนใบแดงไปนะครับที่นครศรีธรรมราชก็เหลือ70ก็เหลือ314เสียงทีนี้พอรัฐบาลรวมชาติเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นกราฟิกให้ดูนะครับ322เสียงครับ
อืม ครับ ครับ มันฟังแปลกครับพลังประชารัฐช่วงเบรกแรกเราคุยกันว่ามี40แต่ตอนนี้เหลือ27เนี่ยมีวงเล็บธรรมนัส
27 มีวงเล็บสายผู้กอง
ชื่อผู้กองแล้วดูไปดูมาเอ้านั่นพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็มาไม่ครบ25คนก็เหลือ21แต่วงเล็บให้สายเสียต่อ
นี่นะฮะ <laughs> คือมันเป็นถ้าเกิดขึ้นจริงนะ
ครับ
มันเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งที่เรียกว่าแปลกประหลาด
โอ้โหเอา
คือมันมีบางคนบอกว่าครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่เป็นอย่างนี้จริงๆถ้าเราย้อนไปดูมันเคยมีการพลิกขั้วตอนคุณชวนกลับมาเป็นรัฐบาลสมัยที่2 เป็นนายกสมัยที่ 2 มาแล้วนะฮะตอนนั้นก็มีงูเห่าที่ย้ายมานะฮะน่าจะถ้าจำไม่ผิดก็คือมาจากพรรคประชากรไทย
ครับ ครับ อ๋อเราชนยุคชน 2 นะครับ ครับ
นะของคุณสมัครแล้วก็ย้ายมาอยู่รัฐบาลแล้วก็ไปตั้งพรรคใหม่เลย
ผมเข้าใจว่างูเห่าถูกพูดถึงครั้งนั้นน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่คำว่างูเห่านะครับแล้วก็เหมือนกับคุณสมัครเนี่ยก็ถูกเปรียบเป็นชาวนา
ครับ ฮะ
นะเคยไปเก็บงูเห่ามาเลี้ยง
สุดท้ายเขาก็เลื่อยหนีไปค่ายอื่น
ใช่ฮะแหวงกัดด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะทีนี้ก็จะคล้ายๆกันคือเหมือนกับมีพรรคการเมืองโดนผ่านะแต่ครั้งนี้เป็น2พรรคเลยคือพลังประชารัฐ
ครับ ครับ
แล้วก็ประชาธิปัตย์
ฮะคือตอนนี้ไปดูอีกภาพหนึ่งก็แล้วกันครับคือพลังประชารัฐมี40
ครับ
แต่มีการคือตอนนี้จะได้คำว่าเคลมหรือการอ้างกันบางคนก็ผู้กองเขาบอกมี27ถ้าไปถามฝั่งลุงป้อมบอกไม่ถึง27ไปถามอีกทีนึงบอกอ้าวไม่แน่ฝั่งลุงป้อมมาอาจจะไม่ถึง13เองด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
นะครับฝั่งพรรคประชาธิปัตย์เอาตัดไปเลย3ปูชนียบุคคลคุณชวนคุณบัญญัติคุณจุลินทร์แล้วก็หลานท่านนิพนธ์ถ้าผมก็จำไม่ผิดเนี่ยนะก็4ท่าน
ครับ ลูกชายครับคุณสรรเพชญบุญญามณีเป็น4ท่านครับ
เอาลูกชายมาคุณสันเพชร ฮะก็4ท่านที่เหลือ21เหมือนพร้อม
เหมือนพร้อมใช่ครับเพราะว่าเคยแสดงพลังมาแล้วนะส่วนของ
ฮะ ครับ
พลังประชารัฐเนี่ยสายผู้กองเดี๋ยวเราขอข้ามไปภาพนู้นเลยนะฮะที่มีการนั่งรวมๆกันนะครับ
ฮะ 31ท่านมีผู้กองรวมกับรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์นะฮะ
31 ท่าน ครับวันที่มาประชุมกันแล้วเขาบอกว่าจะขับคุณสามารถออกใช่ไหมครับ
ครับโอ้โหเป็นประเด็นเนี่ยในภาพเนี่ยนะฮะ
อันนั้น 31ท่าน นะฮะทีนี้ ก็มีการไปสัมภาษณ์คุณปารีณา
ครับ
นะครับในรายการของคมชัดลึกใน
ใช่ใช่ใช่
เนชั่นทีวีของเรานี่แหละ
ฮะ
เขาบอกว่าจริงๆถ้าไปร่วมรัฐบาลจริงเนี่ยกลุ่มผู้กองไม่ได้มีเท่านี้หรอก
เอ้า
มี39
เดี๋ยวนะ พลังประชารัฐมี 40ถ้าหักไป39น่าจะเหลือผู้ลุงป้อมคนเดียวแล้วนะ
ครับ ครับ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มันจะเป็นไปได้เหรอครับนี่อย่าลืมนะมีกลุ่มคุณวราเทพที่กำแพงเพชรมีกลุ่มรัฐมนตรีสันติ
อืม อืม
อีกแล้วโอ้โหถ้าไปแบบนั้นนี่ทิ้งลุงคนเดียวเลยเหรอฮะ
อืม ก็คือในทางการเมืองไม่มีใครอยากออกจากรัฐบาล
ครับ อ๋อ
อาจจะไปอยู่ข้างนี้หมด
ครับ
นะครับทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะใครต้องขับใครนะเกิดสมมุติว่ามันไปกันไม่ได้
ครับ
ใครกุมเสียงกรรมการบริหารพรรคเนี่ย
แต่ลุงป้อมหัวหน้าพรรคนะ
<laughs> ครับ
พลเอกประวิตรหัวหน้าพรรค
อืม
นะครับ แต่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่โอ้โหก็ไม่ง่ายอีก
ถ้าจำกันได้เคยมีข่าวมาแล้วว่าเอ๊ะถึงขั้นจะต้องขับคุณชวนออกจากพรรคหรือเปล่าตอนนั้นจำได้ไหมฮะเคยมีข่าวที่เขาจะไปร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่มีครั้งแรกนะ
โอ้โห ครับ เคยมีคนกระซิบมามีปัญหามากก็สามารถขับกันได้แต่คำถามคืออดีตนายกสองสมัยประธานสภาเป็นแกนนำพรรคมาอย่างยาวนานถึงกับขับออกเลยเหรอฮะ
ครับ อืม ครับ แฟนคลับจะรับได้หรือเปล่า
โอ้โห
นะแฟนประชาธิปัตย์แท้ๆซึ่งตอนนี้ก็คือหมายว่าเสียงก็ลดลงเรื่อยๆอยู่แล้วนะ
ครับ
จะดิ่งลงไปอีกหรือเปล่า
แต่ถ้าถามว่า21ท่านสมมุตินะครับถ้าเป็นไปตามนี้จากพรรคประชาธิปัตย์หรือ27ท่านของกลุ่มผู้กองธรรมนัสจะขอให้พรรคขับออกพรรคก็คงไม่อยากขับออกอีกแหละ
ครับ ครับ อืมใช่
มันก็เลยก็อาจจะคล้ายๆก้าวไกลถ้าเกิดสมมติถ้าจะยุบจริงก็คงมีประเภทใส่แจ็คเก็ตสีหนึ่งใจสีหนึ่ง
อืม ครับ
นะฮะ
ก็คือว่าคนที่ยังอยู่ก็อยู่ต่อไปแต่อาจจะเอาใจออกห่างแล้วก็รอจังหวะที่การเมืองพลิกเปลี่ยนเพราะเรายังจำกันได้ถ้าเผื่อ
ครับ ครับ
ทีมผู้กองนี่แหละนะฮะที่ตอนนั้นก็เป็นข่าวโด่งดังนะฮะมีบิ๊กป้อมก็บอกว่าอาจจะรับรู้ด้วยซ้ำก็คือเรื่องไปเขย่าเก้าอี้ลุงตู่
ครับ อืม
จำได้ไหมครับโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วมีข่าวว่าเสียงอาจจะโหวตไม่ถึงครึ่ง
ครับ ฮะ
คือเรียกว่า
ก็เคยมี
ฟ้าผ่ากลางสภาเลย
ประเด็นกันอยู่